แดดออก ทักทายทุกคนวันเสาร์ได้ออกไปจ่ายตลาดจ้ะ
ครับ
เป็นจะได้หิมะ ดูหิมะ
ดูทุกคน รถ
รถ
รถ มีตัวเอลีนะ อยากบอกอะไรทุกคนเมื่อวานผมติวกับเพื่อนเอามีเสื้อกันหนาวสีดำ
รถใหม่
ส่วนด้วยกัน ถุงเท้าด้วยกันเอาเหมือนกันแล้วก็รองเท้าเหมือนกันหมด
รองเท้าเหมือนกันกับเพื่อนน่ะเหรอ
<laughs>
เอา คือว่า ไปจ่ายตลาดทุกคน
โอ้ จะขับยังไงเนาะ
จะขับไหมล่ะจะลองขับไหม
Va?
อยากขับหรือเปล่า
Jag kan göra det.
ฮะ
แม่นั่งนี่
Ja,
พ่อกำลังสอ นอเล็ก
så drar du mot dig och så drar du
ขับรถใหม่นะทุกคนเพราะว่าอเล็กยังไม่ชินเนาะครั้งแรกที่อเล็ก
där. Det där som lät nästan det. Det var vet du, dörrhandtagen.
จะขับ
Och så står det D och R bara.
อืม
Och sen är det som vanligt, stannar du så stänger du av bilen och då går i parkeringspaus.
Jag kan bra. Jag säger.
Nej, jag måste ju kolla.
De
Den är mindre än den andra.
Okej. Okej, men.
Men alltså du sitter jättenära.
Försiktig bara.
Ja. Nej, men jag tänkte med armarna tänker jag.
Oj.
Eller? Ja, det kanske inte. Ja, det såg så nära ut.
Nej, jag tror jag bara ta av.
Ikke helt.
Nej, men อันนี้มันเพราะว่า นี่โอเค
ไว้แค่นั้น
มันอันนี้ถ้าผมจะกินมันจะเลอะ
ก่อนกิน เอาซอสมาให้แม่ลูก
โอเค
Du tar rösta och blå på blå. Vad kul. Då är jag prova McFeast eller
Det är inte McFeast.
Va?
Eller? Nej.
Ja, det är
Nej, jag såg inte på.
Ja, men det här är McFeast liten alltså, inte stor. Det här är bara 20 kronor. Vad tog du då?
McFeast. Kyckling.
Ja, men jag tog vanligt. Nej, men jag tog McFeast med kött.
Mm. Mm. Mm.
Ser det som en bok på skolan som jag började läsa.
แม่จะไปจ่ายกับข้าวก็ เดี๋ยวให้อเล็กไป นั่งร้านกาแฟ ทบทวนติวข้อสอบ เอาคอมพิวไอ้นี่มาหรือเปล่าแล็ปท็อปอะ
ครับ
ไปนั่งเนี่ยไอ้ข้างบน
ครับ
ไปนั่งสัก2-3 ชั่วโมง ติวข้อสอบให้มันไอ้นี่หน่อย ไป จะเดินไปเองหรือจะมาให้มารับ
ผมเดินเองได้
เดินกลับบ้านโอเค ไป ทุกคน วันนี้ แม่ไม่ได้ไปเชียร์ฟุตบอลนะทุกคน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแมทธิวอ่ะ เขาจะได้ลงเล่นกี่นาที เพราะว่างวดที่แล้วเขาเล่น15 นาทีใช่ไหมทุกคน เสร็จแล้วเนี่ย วันนี้มันเดินทาง ไปกลับราวๆ6 ถึง 7 ชั่วโมงอ่ะ แล้วทีนี้ตอนแรกคุยกับแมทธิวว่า อยากไป แต่ก็ไม่ได้ไปเด้อทุกคน ก็รอเชียร์อยู่ที่บ้านน่ะ แล้วทีนี้มาส่งอเล็ก เพราะว่าเห็นอเล็กติวข้อสอบทบทวนบทเรียนที่บ้านแล้วก็แบบว่า สงสารลูกอ่ะ เพราะว่า คือเขาทำไม่ได้หัวสมองมันไม่โล่งอ่ะทุกคน แม่ก็เลยบอกว่า ออกไปนั่งร้านกาแฟ ออกไปนั่งร้านกาแฟ สั่งกาแฟ สั่ง ช็อกโกแลต ร้อนสักแก้วหนึ่งแล้วก็เค้กหนึ่งก้อน นั่งกินแล้วก็ติวข้อสอบไป แม่ว่าอย่างนี้ แม่ก็เลยมาส่ง เอาก็ได้เขาว่า แม่ก็อยากให้เขาแบบว่า ไม่เครียดมากอะทุกคนอย่างน้อยๆก็ ตอนพัก10 นาทีของเขาอะก็จะได้ดูคนเดินเข้าเดินออกในร้านกาแฟหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เห็นลูกเครียดเราก็เครียดตามทุกคนจ๋า โอ้ยกว่าสิผ่านไปได้แต่ละคนพี่น้องเอ้ยจมเรื่องลูกอีกแล้วจ้ะ นั่นแหละก็หาทางออกให้เขาไงทุกคนเห็นเขาเครียด แล้วพรุ่งนี้แม่เลยบอกว่าเขาบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไปติวกับเพื่อน แม่ก็เลยบอกว่าไป <laughs> ไปเลยไปติวกับเพื่อนได้เล่นได้หัวยังแบบมีความสุขแบบสนุกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้านติวแล้วมันเครียดแล้วมันไม่มีใครช่วยไง พ่อก็ไม่ได้จบสูง แม่ก็ไม่ได้จบสูงอ่ะพอจะสอนลูกได้เนาะ นั่นแหละทุกคนก็เลยไปพรุ่งนี้เดี๋ยวให้ไปกับเพื่อน <laughs> ไปติวกับเพื่อน นั่งร้านกาแฟ คุยกันมั่งติวกันมั่งก็ยังดีพี่น้องเอ้ยหันละ ไปซื้อกับข้าวจ้ะจมอีกแล้วจ้ะ จ้ะทุกคนหาผักหาหญ้ากิน <laughs> หากับข้าวกับน้ำ ร้านแขกจ้ะทุกคน ซื้อเป็นประจำทุกวันเสาร์
Han valde en bra färg, Matthew, tycker jag, eller hur? Färgen är väldigt fin tycker jag.
กล้องสั่นเลยทุกคน ถนนมันไม่ เรียบอะนะ <laughs> ขรุขระด้วยก้อน หิมะ น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่ ใจมาก Kan du se in där det datum? Första.
30 30 30 på alla. 30.
Ta en sån och en där.
En sån.
ทุกคนวันนี้คนเยอะมาก เพราะว่ามันเป็น Black Week
Ja.
คนมาซื้อของ วันศุกร์หน้าถึงจะเป็น Black Friday เนาะ คนซื้อของเยอะมาก เราเลยไม่ค่อยได้ถ่ายอ่ะทุกคน เลยไม่ค่อยได้ถ่าย สองตายายก็สิยกเด้บัดนี้พี่น้องถึงบ้านแล้วเด้ โอ้ย ช่วงนี้ระวังแบบเดินแบบล้มมากเลยทุกคน แต่ว่ารองเท้าใหม่นี้ยังเกาะดีอยู่ รองเท้าใหม่ยังเกาะดีอยู่ เก็บกันสองตายายเด้บัดเนี่ย ลูกบ่อยู่ทั้งสอง <laughs> เอ้ย ละชีวิตพี่น้องเอ้ย บัดนี้เฒ่าแล้วก็สิอยู่
Nyckeln ligger i jackan, men min. Var är din nyckel?
อะไรอะ
Din nyckel. Min nyckel ligger i jackan.
พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างเทิง เบิ่งหั่น หิมะ เอ้ยว่า มันสิหล่นลงมาได้บัดเนี่ย พี่น้องจ้า ใส่ของได้เยอะอยู่นะ ว่าไปมันเล็กกว่าไอ้ที่เรา ไอ้รถเก่านะ แต่ว่าใส่ของได้เยอะอยู่นะทุกคน ของได้เยอะอยู่ มันถ่ายไม่ได้ทุกคนวันนี้คนเยอะมาก คนเยอะมาก เพราะว่า มันเป็น Black Week เหมือนตามที่บอกจ้ะ ก็เลยมันไม่สะดวกเนาะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายแล้วจ้ะ เอาถือดีๆตัวเนาะ อ่าน ขอบคุณหลาย ๆ ที่อ่านเข้ามาแบบ <laughs> ยินดีรถใหม่เนาะจ้ะทุกคน บางคนสิเอาไปตีหวยเด้อนี่เด้อ5665กลับไปกลับมาซั่นตัว รถคันเก่ากับ19ตัว91ตัวพี่น้อง เอาตัวล่ะ <laughs> ไปสิซื้อรถตู้ <laughs> ถึงบ้านแล้วเก็บของผู้เดียวได้แบบนี้พี่น้อง เกือบตก เกือบตกจ้า ไข่นี่ไข่ทุกคนไอ้นี่ไอ้12ฟองนะนี่หนึ่ง สองอาทิตย์หนึ่งใช้อยู่ประมาณ20กว่าฟองนะ กินกินกิน กินไข่ โอ้ยหาเกิบใส่ก่อนพี่น้อง เย็นเย็นเย็นเท้าหาเกิบใส่ก่อนจ้า
For me?
เออ for you for who ก็เอาไปเถอะ ทำกินเองแล้วกัน Kör försiktig bara. Det. โอ้ย
Easy, mamma.
โอ้ยชอบเอาตรงนี้เลยพี่น้อง
Bara
โอ้ย อยู่ตั้งแต่สองแถวนี้โจกากันดีดีได้พี่น้องให้ถึงกันเจอแล้ว
Mjölk.
ไม่นะ มาเยอะดูได้ฟังนะ
När jag la ner i påsen.
โอ้ยใส่ถุงแกของแกเฮียหมดพี่น้องยกถุงคือของเฮียออก
And it's not good that then you destroy them.
โอเค โอ้ยผักเมเนาะ
You destroy and blame me, yeah?
รอยอะไรล่ะก็ลูกโก็ฝันละอุด อะไรของ
Jag kan inte lyfta bort det, måste glömma.
ไม่แกอีกยังดุม
Såsen nu.
ฮะมันไม่ดูลิเกสอน
Det var inte jag som la så.
มิแก
Det finns på film.
การตกกระไดสมัคร โอ้ย พาชิมอน
Nej.
วันนี้แอปเปิลPink Lady อ่ะทุกคนปกติราคาจะสูงมาก 40 45 โครนต่อกิโลนะวันนี้30ก็เลยซื้อ Pink Lady มาวันนี้ ปกติแบบ ราคามันไม่ลงสักทีวะ40บางที49อ่ะเกือบ50เว้ยมันเอาก็ออก อร่อยมากชอบกิน <laughs> ซื้อมาจากร้านแขก กิโลละเท่าไหร่อ่ะมันไม่ได้ดูอ่ะ ลืมดู ปกติจะซื้อมา5 ลูกวันนี้ซื้อ หลายลูกอยู่ กินวันละลูกทุกคนเพราะว่ามันหวานมาก ก็อันนี้อันเก่า นี่ บางทีก็ บางคนบอกว่าทำไมไม่เอาสติกเกอร์ออกเลย จริงๆหนุ่มๆก็แบบว่าไม่ใช่เด็กๆแล้วทุกคน เวลาเขากินเนี่ยแม่ล้างให้เรียบร้อยเวลากินเนี่ยก็คือเขาจะแกะสติกเกอร์ออกก่อนที่เขาจะกัดนะทุกคน เพราะว่าบางคนบอกทำไมไม่เอาสติกเกอร์ออก <laughs> เราเวลาเราจะกินเราก็เอาสติกเกอร์ออกก่อนแล้วค่อยกัดจ้ะนั่นแหละทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวก็ฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ะอีพอเพิ่นมาซอยกันเร็วแน่จักหน่อยจ้ะมื้อนี้ลูกๆบ่อยู่เนาะหั่นล่ะ ก็ได้กล้วยได้ผลไม้จ้ะ ปกติเลยนี่เนาะ ตอนนี้นะบ่ค่อยได้ซื้อ แอปเปิลเท่าไหร่จ้ะก็ยังได้ซื้อแอปเปิลอยู่เพราะเมื่อก่อนเนี่ยแมทธิวอ่ะเขาอ่ะจะ จะซ้อมตอนค่ำด้วยไงทุกคนตอนเย็นด้วยหลังเลิกเรียนใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วก็คือซ้อมแต่ตอนเช้า เขาก็เลยไม่ค่อยได้ห่อแอปเปิลกับกล้วยเท่าไหร่เนาะก็เลย ส่วนมากจะมากินตอน หลังอาหารมื้อค่ำอะไรอย่างเงี้ยก่อนนอนเนี่ยเขาจะได้แอปเปิลหรือว่ากล้วยคนละลูกอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องมีติดตู้เย็นจ้ะคือผลไม้เนี่ยต้องมีติดตู้เย็นเนาะทุกคนอยากจะบอกว่าดู ใครที่เห็นเล็บแม่เป็นแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง <laughs> ทุกคนจำได้ไหมว่า หนุ่มสองหนุ่มเขาซื้อดอกไม้ วัน เดือนสิงหาวันแม่ให้แม่เนาะแล้วทีนี้ก็ผ่านไปเกือบ3 อาทิตย์แหละมันก็เริ่มเหี่ยวเริ่มนี่แล้วเนาะแม่ก็เลยเอาทิ้ง เสร็จแล้วนะดึงดอกไม้ออกจากแจกันใช่ไหมทุกคนแล้วลืมไปว่าดอกไม้นั้นน่ะมันมีดอกกุหลาบด้วย ดอกกุหลาบซึ่งมันมีหนาม ทุกคนเอ้ยแม่ก็รวบอย่างนี้เลยเนาะพอจับขึ้นจากแจกันก็รวบอย่างนี้เลยแล้วหักอะแล้วหนามมันทิ่มเข้าไปในเล็บจน ไปทะลุหนังข้างในนะคิดว่านะทุกคนเจ็บอยู่เป็นเดือนเลยทุกคนดู <laughs> ตอนนี้มันไม่เจ็บแล้วจ้ะมันก็คือเป็นเหมือนหนามทิ่มเข้าไปอย่างเงี้ยเลยดำเลยทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะแปลว่าเอ้ยเล็บแม่เป็นไรนะไม่มีใครถามหรอกแต่ก็เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นตรงเนี้ย <laughs> แต่ว่าตอนนี้ไม่เจ็บแล้วจ้ะไม่เจ็บแล้ว นั่นแหละโอเคฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้าทุกคนจ้าดูว่าอาหารเย็นวันนี้จะกินอะไรเนาะแล้วอเล็กก็ยังไม่กลับเนาะเพราะว่าเขานั่งติวอยู่ร้านกาแฟนั่นแหละทุกคนปล่อยลูกไปนั่นแหละแม่แต่ว่าแม่ก็บอกว่าอย่าให้เกินแบบว่า5 โมงนะเพราะว่า ไม่อยากกิน มื้อค่ำ ดึกเกินไปอ่ะทุกคน6 โมงทุ่มหนึ่งอะไรเนี่ยก็คือถ้ากินเร็วได้ก็อยากจะกินอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละทุกคนฝากคลิปไว้สำนีจ้าบ๊ายบาย